นะครับ มื้อนี้เฮากะมาล้างบ้านนะครับ นะครับ ไป นะครับ มื้อนี้เฮากะมาล้างบ้านนะครับ ไป ครับ ครับ สะอาดมากเลยครับ เหลือแค่ทางนี้ครับ นี่ครับ กวาดไปเลยครับ กวาดไปเลย นะครับ ครับ เครื่อง ครับ ไปต่อครับ ล้างบ้านต่อครับ ไป ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ